มหามรรคาเทียบเทียมฟ้า ตอนที่ สองร้อยสิบห้า เคลื่อนไหวใหญ่โต ผู้คนทั้งสองขบวนก็รู้สึกผิดปกติ ก่อนพลบค่ำจึงชะลอความเร็วลง รอให้กู้ชิงและพวกเดินทางมาถึง ถงหลูจับจ้องมองตากู้ชิง ถามว่า ท่านคิดทำอะไร กู้ชิงกล่าวว่า ไม่เกี่ยวข้องกับท่าน ถงหลูกวาดตามองเขาอย่างเย็นชาแวบหนึ่ง ไม่กล่าวว่าอะไร ปีนี้เขาเข้าร่วมการช่วงชิงทางมรรควิถี เดินทางมายังทุ่งหิมะ ไม่มีวัตถุประสงค์อื่นอีก เพียงคิดทบทวนความหลัง รำลึกถึงมิตรภาพของลั่วไหวหนัน เมื่อไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับถงหลู อย่างนั้นคงมีส่วนเกี่ยวข้องกับสำนักศูนย์กลาง ที่เป็นต้นสังกัดของซั่งหว่านซู่ เพราะเกิดเหตุการณ์ของลั่วไหวหนัน ทั้งเพราะสืบเนื่องจากจิงจิ่วกับไปเจ้าที่ไม่ได้กลับไป ความสัมพันธ์ระหว่างสำนักเขาเขียวกับสำนักศูนย์กลาง จึงแนบแน่นอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน เมื่อสามปีก่อน ลั่วไหวหนันเสียชีวิต ผู้ที่ฆ่าเขาเป็นศิษย์ที่ถูกขับออกจากสำนักเขาเขียวคนหนึ่ง ถึงแม้เรื่องนี้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสำนักเขาเขียว แต่ก็เกิดผลกระทบทางอ้อม ซั่งหว่านซู่เกิดความตื่นตัวขึ้น ถามว่า สหายทางธรรมกู้ ท่านไฉนติดตามพวกเรามา กู้ชิงกล่าวว่า ฟ้าดินกว้างไพศาล ข้าพเจ้าเพียงคิดออกมาเดินเล่น ซั่งหว่านซู่อับจนปัญญาอยู่บ้าง ครุ่นคิดว่าสหายทางธรรมบนยอดเขาสองลืมเลือน บอกว่ากู้ชิงเป็นคนสุขุมหนักแน่น คิดไม่ถึงยังติดนิสัยของยอดเขาสุดปลายเทพ คำพูดที่ไร้เหตุผลเช่นนี้ยังกล่าวจากปากด้วย กู้ชิงก็อับจนปัญญา ครุ่นคิดว่าหากไม่ใช่อาจารย์ไม่มีเครื่องมือติดตามตัวอันใด เราติดตามท่านทำอะไร ซั่งหว่านซู่ปลายตาบอกใบ้ให้เขาติดตามตนเองเดินห่างออกไปอีกหน่อย ค่อยลดซุ้มเสียงเบาลง กล่าวว่า ท่านที่แท้คิดทำอะไร กู้ชิงกล่าวว่า ท่านคิดทำอะไร ข้าพเจ้าก็คิดทำเช่นนั้น ซั่งหว่านซู่กล่าวว่า โครงกระดูกของพวกมันไม่แน่ว่าจะอยู่รวมกัน ท่านลืมเลือนไปแล้วหรือไร ศิษย์พี่ลั่วบอกว่าสุดท้ายเกิดหิมะถล่มที่นั่น นั่นอาจเป็นหนอนหิมะก็ได้ กู้ชิงกล่าวว่า ความหมายของพวกท่านคือพวกมันถูกหนอนหิมะกลืนลงไป ตอนนี้กระทั่งเส้นผมก็หาไม่พบ ซั่งหว่านซู่กล่าวว่า นั่นเป็นท่านกล่าวเอง กู้ชิงแหงนมองท้องฟ้าแวบหนึ่งแล้วกล่าว พักผ่อนก่อน พรุ่งนี้ออกเดินทางด้วยกันเป็นไร ซ่างหวานซู่กล่าวว่า เช่นนี้ก็ได้ ค่ำคืนนี้ไร้เรื่องราว เมื่อแสงอุทัยเยือนกลายมา ทั้งหมดตื่นขึ้นมา เพราะว่าแสงอุทัยในวันนี้ยังสว่างเจิดจ้ากว่าวันก่อน พลันมีคนส่งเสียงร้องออกมา ชี้มือไปยังทิศเหนือ พลางกระโดดปราดขึ้น ทั้งหมดกวาดตามองตาม ล้วนตื่นตระหนกจนไม่อาจกล่าววาจาได้ ภูเขาสีดำรอบข้างชัดเจนถึงเพียงนั้น อาทิตย์อุทัยลูบไล้ขอบฟ้า หมอกเย็นเยียบในภูเขากลับกระจายหายสิ้นในช่วงเวลาข้ามคืน กู้ชิงเดินถึงข้างกายซั่งหวานซู่กล่าวว่า สามารถเร่งความเร็วขึ้นได้แล้ว ซั่งหวานซู่ยิ้มเล็กน้อย พอคิดกล่าวอะไร พบว่าที่ข้างเอวเกิดการสั่นสะเทือน พอก้มศีรษะมองดู เห็นป้ายไม้ไผ่สีเขียวอันนั้น สว่างวาบขึ้นมา ซั่งหวานซู่หน้าแปรเปลี่ยนไป ไม่ทันกล่าววาจา ก็เรียกเครื่องเคลือบสีเขียวชิ้นหนึ่งขึ้นมา ลอยตัวขึ้นไป กลับกลายเป็นลำแสงสายหนึ่ง กู้ชิงหน้าแปรเปลี่ยนกลับกลาย คุมกระบี่ตามไป กลับกลายเป็นประกายกระบี่สายหนึ่ง เหล่าเพื่อนร่วมทางบนทุ่งหิมะ ตื่นตระหนกยิ่ง ทั้งเกิดความประหลาดใจ ครุ่นคิดว่าเกิดเรื่องอันใด จึงรีบร้อนถึงเพียงนี้ ถงหลูมองไปยังที่ไกลตา พลางครุ่นคิด ซั่งหวานซู่ใช้วิชาฟ้าดินหลบเร้น กู้ชิงสามารถคุมกระบี่ตามไป หรือว่าพวกเขาฝึกถึงขั้นขอบเขตไร้สิ่งปิดกั้นแล้ว บนท้องทุ่งนอกเมืองสีขาว ฟางจิ่งเทียนมองไปทางทิศเหนือ แสงอุทัยขับรอยย่นบนใบหน้าของเขาจนสว่างไสว แต่สายตายังสงบนิ่งดุจบ่อโบราณไร้ระลอก ที่ห่างไปหลายลี้ เยิ่นเชียนจูก็มองไปทางทิศเหนือ สีหน้าเคร่งขรึมจริงจัง ผู้ยิ่งใหญ่ของสำนักเขาเขียวกับสำนักศูนย์กลางมองดูอะไร ฟางจิ่งเทียนหยีตาลงกล่าวว่า ส่งข่าวถึงท่านเจ้าสำนัก เขาเงียบงันชั่วขณะจึงกล่าวกับศิษย์ที่ด้านหลังว่า หาพบแล้วไม่เป็นไร หลังจากนั้นเยิ่นเชียนจูก็กล่าวดูอาจาดุจเดียวกันต่อศิษย์ที่ด้านหลัง ลำแสงที่เกิดจากเครื่องเคลือบสีเขียวล่วงหน้าไปยังพื้นที่นอกภูเขาสีดำ กู้ชิงคุมกระบี่ตามหลัง ถามว่า อยู่ห่างไกลอีกเท่าใด จิตใจของซั่งหวานซู่จดจ่ออยู่กับป้ายไม้ไผ่นั้น ชั่วครู่จึงกล่าวว่ายังอยู่ห่างไกล กู้ชิงต่อให้สุขุมหนักแน่นกว่านี้ยังขุ่นข้องใจอยู่บ้าง ครุ่นคิดว่าของวิเศษของสำนักศูนย์กลางใช้สอยยากเย็นยิ่ง ซั่งหวานซู่กวาดตามองเขาแวบหนึ่ง ครุ่นคิดว่าอีกฝ่ายขึ้นเขาสุดปลายเทพไม่ถึงสิบปี กลับมีความสำเร็จเหนือล้ำกว่าตนเอง อดอิจฉาเลื่อมใสไม่ได้ ถ้ำที่อยู่ของจิ่งหยางจินหยินแฝงพลังเซียนจริงๆ ไม่ทราบเป็นเพราะอยู่ชายขอบของหมอกเย็นเยียบหรือเกิดจากสาเหตุอื่น กระแสลมจึงอ่อนลงมากนัก ทั้งสองเสี่ยงอันตรายเหินหาว ไม่นานก็ออกจากหมู่ขุนเขาสีดำ มาถึงทุ่งหิมะที่เงียบงันวังเวง สภาพแวดล้อมที่ประหลาดลี้ลับ ไม่ทำให้พวกเขาลดความเร็วลง อาทิตย์ลอยอยู่กลางหาว แต่ปราศจากความอบอุ่นอันใด เนื่องเพราะกระแสความเย็นที่เบื้องหน้าเพิ่มพูนกว่าเดิม กู้ชิงกับซั่งหวานซู่ทิ้งตัวลงบนทุ่งหิมะ พบว่าที่เบื้องหน้าเป็นผนังผาลาดชัน เบื้องล่างลึกไม่เห็นก้น ที่น่ากลัวที่สุดคือภายในเป็นหมอกเย็นเยียบ กู้ชิงถามว่า ตำแหน่งที่แน่ชัดอยู่ที่ใด ซั่งหวานซู่กำป้ายไม้ไผ่อันนั้น สัมผัสจับต้องอยู่ครู่หนึ่ง จึงชี้มือไปยังตำแหน่งแห่งหนึ่งบนผนังหน้าผา กล่าวว่าอยู่ภายใน กู้ชิงกล่าวเสียงสั่นสะท้านเล็กน้อยว่า ยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ สีหน้าซั่งหวานซู่ทอแววปิติยินดี ร้องว่า ศิษย์พี่ยังมีชีวิตอยู่ กู้ชิงอุทานดังออกมา จิตใจของซั่งหวานซู่เต็มไปด้วยความยินดี แต่ยังประหลาดใจอยู่บ้าง ครุ่นคิดว่าตนเองเพียงบอกว่าศิษย์พี่ยังมีชีวิตอยู่ หาล่วงรู้สภาพของจิงจิ่วไม่ เหตุใดท่านยังลิงโลดยินดีกว่าเราอีก กู้ชิงย่อมไม่ทราบว่าซั่งหวานซู่คิดอะไร แต่ตรรกะของเขารวบรัดยิ่ง เมื่อศิษย์พี่ของท่านยังมีชีวิตอยู่ อาจารย์ของเราไหนเลยตกตายได้ เขาร้องบอกว่า ยังรีรออันใด รีบช่วยคน ซั่งหวานซู่กล่าวว่า หมอกเย็นเยียบปิดปากถ้ำไว้จะช่วยยังไง กู้ชิงกล่าวว่า หากเจาะผนังผาคาดว่าคาดว่าลึกเท่าใด ซั่งหวานซู่สำรวจดูหน้าผาแล้วกล่าวว่า อยู่ห่างไปสิบกว่าวา หากเจาะผนังผาโดยตรง อาจเป็นเหตุให้ภูเขาถล่ม เสี่ยงอันตรายยิ่ง กู้ชิงไม่หารือกับหนอนตำราผู้นี้อีก หากคลุมกระบี่ถอยห่างไปหลายร้อยวา ทรุดนั่งขัดสมาธิบนพื้นหิมะ จี้นิ้วออกไป กระบี่บินฟันใส่พื้นหิมะอย่างหักโหม เสียงกราวคราหนึ่ง หิมะน้ำแข็งกับเนื้อดินอันแข็งแกร่ง ถูกกระบี่บินฟันใส่ ปรากฏเป็นร่องลึกหลายเสี้ยเส้นหนึ่ง ซั่งหวานซู่งงงันวูบ ค่อยเข้าใจเจตนาของเขา รีบเหินบินกลับไป ทรุดนั่งสมาธิที่ข้างกายเขา โคจรพลังลมปราณ เรียกของวิเศษออกมาถล่มใส่พื้นหิมะ เหล่าผู้บำเพ็ญเพียรอายุเยาว์ที่เข้าร่วมช่วงชิงทางมรรควิถี พอได้รับข่าวต่างทยอยกันรุดมา จึงเห็นภาพประหลาดลี้ลับฉากหนึ่ง ซั่งหวานซู่กับกู้ชิง นั่งขัดสมาธิ หลับตาทั้งสอง บังคับกระบี่และของวิเศษ ถล่มใส่พื้นดิน จนพื้นหิมะถูกขุดเป็นหลุมกว้างเศษหลุมหนึ่ง พวกเขากำลังทำอะไร ชายหนุ่มแซ่หยวนคิดได้ก่อน ส่งเสียงร้องดังพิกล บังคับกระบี่ออกมาฟันใส่พื้นดิน ต่อจากนั้นศิษย์สำนักเขาเขียวเข้าใจแล้ว ศิษย์สำนักศูนย์กลางก็เข้าใจ จึงพากันเรียกกระบี่กับของวิเศษมาถล่มใส่พื้นดิน แม้แต่ศิษย์ค่ายสำนักอื่นก็คาดเดาออก ลงมือช่วยเหลืออีกแรงหนึ่ง ถงหลูไม่ได้ลงมือ หากยืนอยู่ในที่ห่างไป มองดูหลุมที่ยิ่งขุดยิ่งลึก ยิ่งขุดยิ่งยาว สีหน้าซับซ้อนอยู่บ้าง ไม่ทราบคิดทำอะไร เนื่องเพราะกลัวว่าผนังผาจะถล่มลงมา กู้ชิงกับซั่งหวานซู่ จึงเลือกตำแหน่งมุมเป็นมั่นเหมาะ ต้องขุดเป็นทางลาดเทสายหนึ่ง แต่พื้นหิมะถูกหมอกเย็นเยียบกัดกร่อนยาวนาน จึงแข็งแกร่งยิ่ง โดยเฉพาะโขดหินเหล่านั้น ยิ่งคล้ายเหล็กกล้า ถึงแม้ว่าใช้กระบี่อันคมกล้ากับของวิเศษที่ทรงอานุภาพ ยังเห็นผลไม่มากนัก ดีที่ผู้บำเพ็ญเพียรอายุเยาว์ยิ่งมายิ่งมาก หลังจากใช้เวลาหลายชั่วยาม ในที่สุดก็เข้าใกล้ผนังผาทีละน้อย ขณะที่กู้ชิงกับซั่งหวานซู่ใช้เวลานานที่สุด สิ้นเปลืองพลังปราณมากมาย ใบหน้ากลับกลายเป็นซีดขาว ยามนั้นบนผนังศิลาสุดปลายของหลุม ปรากฏรอยแตกสายหนึ่ง กู้ชิงร้องเตือนว่าระวัง เสียงขาดคำ รอยแตกนั้นขยายกว้างออก ก้อนหินอันหนักอึ้งร่วงหล่นลงมา กระทบกระแทกกันเป็นเสียงดัง เหล่าผู้บำเพ็ญเพียรอายุเยาว์พากันล่าถอยไปด้านหลัง กู้ชิงกับซั่งหว่านซู่ยังมีชายหนุ่มแซ่หยวนยืนอยู่แถวหน้าสุด รอยแตกยิ่งมายิ่งขยายใหญ่ จวบกระทั่งผนังศิลาท่อนบนพังทลายลงมาทั้งหมด เสียงโครมกึกก้อง ทุ่งหิมะสะท้านสะเทือน ก้อนหินบนพื้นกลิ้งกระเด็นออกไป เกิดผงคลีคละคลุ้ง บดบังท้องนภาจนมืดมัวสลัวลง ไม่ทราบผ่านไปนานเท่าใด ผงคลีค่อยๆสงบลง สายตาทุกคู่จ้องจับไปทางด้านนั้น ที่ด้านนั้นปรากฏเป็นปากถ้ำแห่งหนึ่ง กระบี่เหล็กเล่มหนึ่งปักอยู่ที่นั่นกำลังลุกไหม้ ดูไปคล้ายคบไฟที่ไม่มีวันมอดดับลง หลังกระบี่เหล็กที่ลุกไหม้จัดตั้งเก้าอี้ไม้ไผ่ตัวหนึ่ง กู้ชิงพอพบเห็นเก้าอี้ไม้ไผ่ตัวนั้น ดวงตาต้องเปียกชุ่มขึ้นมา จิงจิวนอนอยู่บนเก้าอี้ไม้ไผ่ มองไปยังกลุ่มคน เขาเลื่อนสายตาช้าๆ สุดท้ายหยุดนิ่งที่กู้ชิง กล่าวว่า พวกท่านเคลื่อนไหวใหญ่โตไปแล้ว